มาครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวพัดลมเล็กพกพาง่ายที่ผมใช้งานเป็นประจำนะครับ รุ่นนี้ของแบรนด์ Jisulife นะ เป็นพัดลมที่ขายดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นพัดลมที่มีคนรีวิวเยอะมากๆเลยนะครับ พัดลมรุ่นนี้นะครับวัสดุทำด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับคือมันแข็งแรงทุกคนมันทนแล้วก็น้ำหนักเบาครับพกพาง่ายครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับรุ่นนี้คือชาร์จแบตหนึ่งครั้งนะครับสามารถใช้งานได้ยาวๆ สิบห้า ชั่วโมงเลยนะครับรุ่นนี้คือแบตอึดแบตทนมากแล้วก็ที่สำคัญคือลมมันแรงมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับ ให้ความเย็นได้เย็นแบบเย็นมากๆเลยนะครับ ทุกคน อากาศร้อนๆคือ ตัวนี้เอาอยู่ครับ เป็นพัดลมที่ออกแบบดีไซน์มาสวยงามมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญครับทางร้านแถมสายคล้องข้อมือแบบนี้ครับทุกคน อ่ามาให้ด้วยนะครับ และก็ยังไม่พอแค่นั้นนะครับ ทางร้านแถมกระเป๋าผ้าแบบนี้ครับ เอาไว้ใส่กันรอยกันเปื้อนนะทุกคนนะ อ่าแบบนี้ครับ แถมสายชาร์จนะครับ แบบนี้มาให้ด้วยแล้วก็มีสมุดคู่มือการใช้งานด้วยนะครับ ยังไม่พอแค่นั้นนะครับ ทางร้านการันตีครับรับประกันคุณภาพ หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะครับพัดลมรุ่นนี้ซื้อไปนะครับ ไม่ต้องกังวลใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ มีหลายสีหลายขนาดให้เราเลือกนะทุกคนนะ ถ้าใครสนใจนะครับ พิกัดอยู่ที่ตะกร้าด้านล่าง ของมันต้องมีรีบไปจัดเลยนะครับทุกคน